สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์เลขที่น่าจะมานะคะตัวนี้ จัดทำให้เพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะตัวนี้ นะ แนวทางของวันที่ 24 คืนนี้นะคะ 24 จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ10บนแม่นๆของเรานะคะมาลุ้นกันต่อเลยนะคะ นะ36927นะคะตัวนี้10บนแม่นๆนะคะจัดไปเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็เจาะให้อีก8ชุดนะคะ นี่เลยค่ะเด่นๆของเขานะคะ นะ ตัวนี้ก็กันกับหัวให้เลยนะคะ36นะคะ29 26นะคะ26 27นะคะเด่นๆของเขา คืนนี้ฟันที่3รอง9ค่ะ นะคะฟันที่3รอง9ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิด3ตัวก็069ไปเลยนะคะ769นะคะ763 793ค่ะ เด่นมากมายเลยนะคะตัวนี้ นะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะมีผิดมีถูกนะคะตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะขอให้เฮงปังๆทุกๆท่านนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย